3. อสินักขนรก ในนรกขุมนี้ สัตว์นรกจะมีรูปร่างแปลกพิลึก มีเล็บมือเล็บเท้าที่ยาวแหลม สัตว์นรกในขุมนี้จะรู้สึกหิวโหยอย่างมาก และจะเอาเล็บนี้ตะกุยเนื้อหนังของตนเองกินเป็นอาหาร มีชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดจนกว่าจะสิ้นกรรมชั่วค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบลักขโมยของผู้อื่น ชอบขโมยของสาธารณะ หรือขโมยสิ่งของที่ถวายแด่วัดเป็นต้นค่ะ 4. ตามะโพธกะนรก เป็นนรกที่มีหม้อต้มน้ำทองแดง ในน้ำทองแดงนั้นยังมีก้อนกรวดและก้อนหินปะปนอยู่ นายนิรบาลจะจับสัตว์นรกนอนหงายบนแผ่นเหล็กแดงร้อน แล้วเอาน้ำทองแดงพร้อมก้อนกรวดกรอกเข้าปากของสัตว์นรก สัตว์นรกจะทรมานจากน้ำทองแดงนั้น เมื่อโดนทรมานจนตายก็จะกลับมามีชีวิตใหม่ และถูกทรมานแบบนี้อยู่ซ้ำๆจนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ บุพกรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้ที่ชอบดื่มสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา แสดงอาการคล้ายคนบ้า ดื่มหนักเป็นประจำจนขาดสติเป็นต้นค่ะ